ก่อนออกรางวัลหลักที่2และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย2ตัวค่ะผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวหลักหน่วยนะคะก็คือ
เฮ้ย มาเด้อมาเด้อ
คุณสรัญยูวินัยพานิชค่ะหรือคุณไอซ์สรัญยูนะคะนักร้องนักแสดงซึ่งเป็นผู้แทนสื่อมวลชนนะคะ
อ้าว นักร้องนักร้อง เอาดีๆเด้อเอาหนึ่งเด้อ
และหลัก 10นะคะคือคุณพีชูศรีค่ะรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ
เอาเด้อไอสลันยูเด้อไอสลันยู
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
นี่ อันนี้ไอสลันยูนี่ โอ้ยอย่าเพิ่งโทรมายังไม่รับ กำลังสิรุ่นหวยอยู่ โทรมาบ่รู้จักเวลา เขาสิรุ่นหวยอยู่
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่17กุมภาพันธ์2565เลขที่ออก
5 7
5 7
อ้าย
5 7ฟังอีกครั้งค่ะ
เต็มเต็มครับ
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่17 กุมภาพันธ์ 2565เลขที่ออก5
5 7 5 7
7
5 7
รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย 2ตัวออกไปครบแล้วค่ะ
เต็มเต็มครับ 5 7
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่1เงินรางวัลรางวัลละ6ล้านบาทค่ะรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ
แสดงว่างวดนี้นะ
100,000 บาทค่ะ
มันน่าจะออก5บน5ล่างหรือเปล่าเรามารอลุ้นกันเพราะ5บน5ล่างยังไม่ออก เต็มเต็มครับ 57
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1
พอผมให้1กับ5ไงงวดเนี้ย ออกบ่อยนะ57เนี่ย
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง6หลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการค่ะ และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6ลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ
โอ้ยข้างข้าง
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอแจ้งให้ทราบว่าในเขตกรุงเทพและจังหวัดนนทบุรีนะคะท่านสามารถซื้อสลากผ่านโครงการสลาก 80 ได้นะคะซึ่งจะมีทั้งสิ้นจำนวน 77 แห่งค่ะโดยจ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ ดูที่ตั้งจุดจำหน่ายได้ที่ www.jlo.or.th นะคะ หรือแอปพลิเคชัน JLO Lottery Official ค่ะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์
โทรศัพท์เป็นไรวะ
025289999 ค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากนายเจริญรัตน์วิไลลักษณ์ประธานกรรมการบริหารบริษัทสามารถคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนค่ะให้เกียรติมาเป็นประธานกรรมการในวันนี้นะคะจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมา ครั้งละ1หลักค่ะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลหลักใด เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลข2ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นค่ะนายพีชูศรี รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศนะคะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ
เต็มเต็มเลย 57
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่1งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 เลขที่ออก
09
098 597
เฮ้ย3ตัวแตก
597
3ตัวแตก
ฟังครั้งค่ะรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 เลขที่ออก
3 ตัวตรง เฮ้ย ได้ 3ตัวตรง
098 597 โดยที่รางวัลที่1มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน2รางวัล
3ตัวตรง
เลขที่ถูกรางวัลคือ098 596 098 596 และ098
597
598 098
โอ้ยขนลุก
598
ไหนใครถูกบ้าง3ตัวตรง
รางวัลที่1 ที่2ที่3ที่4ที่5รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้า3 ตัว2 ครั้งรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้งและรางวัลเลขท้าย3 ตัว1 ครั้งออกไปครบแล้วค่ะต่อไป
มันออก 7 บน7 ล่างครับงวดนี้ เฮ้ยทำได้ 3ตัวตรงเลยขนลุก
เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่
ขนลุก
17 กุมภาพันธ์ 2565 และต้องขอแสดงความยินดีกับคุณผู้ชมที่เป็นผู้โชคดีทุกท่านด้วยครับและช่วงนี้นำคุณผู้ชมมาดูรางวัลที่เพิ่งได้ออกไปเมื่อสักครู่ว่ามีรางวัลอะไรกันบ้างครับ
สั่นไปหมดแล้ว
นำผู้ชมไปติดตามเรื่องของรางวัลที่2 กันก่อนครับรางวัลที่2มี5รางวัลนะครับครั้งที่ 1 คือ 165734ครั้งที่2 765 976 ครั้งที่ 3 637407ครั้งที่4
ไม่รู้อีกจำไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปดู 597 3 ตัวตรง แม่ไม่ซื้อแม่บอกอยู่แม่ไม่เล่น3ตัวตรงครับ
585460ครั้งที่5 030430ครับและ
เนี่ย ใครเล่นตามก็ได้
เลขหน้า 3ตัวมี2รางวัลนะครับเลขหน้า3ตัวครั้งที่1คือ644
597
644ครั้งที่2คือ 085 085 รางวัลเลขท้าย3ตัว 2 รางวัลเช่นเดียวกันครับ
597 เอาเถอะงวดหน้าโดนปิดแน่นอนงวดนี้ 3 ตัวตรงงวดหน้าโดนปิด
ครั้งที่ 1 816 816 ครั้งที่ 2 592 592รางวัลเลขท้าย2ตัวมี1รางวัลครับเลขที่ออกคือ57
หวย งวดหน้าโดนปิดชัวร์3ตัวตรงแตก
57และรางวัลที่1 สำหรับงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ซึ่งได้ประกาศไปเมื่อสักครู่ครับเลขที่ออกคือ 098597 098597ขอแสดงความยินดีกับผู้ชมที่เป็นผู้โชคดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับกรรมการท่านหนึ่งครับเป็นผู้แทนสื่อมวลชนคุณไอซ์รันยูของเราเองเป็นกรรมการวันนี้และวันนี้ขึ้นไปหมุนวงล้อด้านบนด้วยคุณไอซ์สวัสดีครับ
เลขปู่มากลับหัวจริงๆด้วย ปู่ให้ 17167 ได้ไหมครับ 597 3 ตัวตรง 3 ตัวตรงๆเลยไม่เคยทำหวยไทยแตก3 ตัวตรง
วันนี้มาเป็นกรรมการที่หมุนวงล้อด้วย
กราบ
ครับผม
เห็นอะไรความโปร่งใสเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โหต้องบอกว่าตั้งแต่ตอนที่มาเตรียมตัวเลยอะครับ
สะใจเวอร์ไม่ได้สะใจอ่ะคือ
ครับ
คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็พาไปตรวจทุกอุปกรณ์
แบบ ดีใจอ่ะไม่เคยทำแตก 3ตัวเฮ้ยแตกแล้วเคยแตกอยู่ 2 ครั้ง
ต้องบอกว่าทุกขั้นตอนเนี่ยโปร่งใสมาก แล้วก็เราเห็นถึงความปลอดภัยแล้วก็ความโปร่งใส
307แล้วก็ อันนี้อีก ทำได้ครับทำได้
เกิน 100% อีกต่างหากจนถึงขั้นตอนของการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลจริงๆก็คือ
มันออก7บน 7 ล่างนะครับพี่ๆงวดนี้ผม97
ทุกอย่างเป็นไป ตาม ที่
มาตรการที่วาง
ตามมาตรการที่วางไว้เลย
วันนี้คุณอาร์ตได้หมุนวงล้อด้วยนะฮะแล้วก็มอบโชคกับคุณผู้ชมด้วยทุกอย่างโปร่งใสแน่นอน 100%
ครับผม โปร่งใสมากครับ
3 ตัวตรงครับ
วันนี้ขอบคุณคุณไอซ์รันยูมากครับที่มาร่วมยืนยันกับเราในวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ดูครับ
มากครับ
ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับเสร็จสิ้นแล้วครับและช่วงนี้ผมทักทาย
บารมีเกิดแล้ว
พร้อมกับคุณไอซ์รันยูส่งกลับไปทางสถานีครับ
บารมีหลังจากไปขึ้นเขามา ปักให้อยู่บนหัวด้วยครับ
ต้องขอขอบคุณคุณทัศนัยโค้ทองมากเลยนะคะ ที่รายงานสดเข้ามาจากสนามกีฬาค่ะและก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลทุกท่านด้วย
3 ตัวตรงครับ
คุณผู้ชมคะสามารถตรวจสอบผลรางวัลย้อนหลังค่ะ
597
ได้ที่ www.thairath.co.th หรือว่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทั่วประเทศค่ะ
597 57 เข้าบนเข้าล่าง
ใช่ค่ะวันนี้หมด